ถามมาตลอดว่าอยากหุ่นเหมือนเราต้องทำยังไง
จริงๆ ทุกคนรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่เราอาจจะอยู่สภาพแวดล้อมที่ยังไม่เกื้อหนุนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่เราสร้างสภาพแวดล้อมเกื้อหนุนได้มันก็จะช่วยได้เยอะมากครับ
อา
มันยากไหมคะพี่
ทำไมเราเป็นคนจริงจังกับการออกกำลังกาย ดูแลตัวเองมากขนาดนั้นมิกกี้
มันไม่ได้ มันไม่ได้จริงจังมันคือเขาเรียกความชอบความชอบ คือบางคนชอบรถเขาก็จะดูจริงจังกับรถ แต่เราไม่ได้ชอบรถ เราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำไมเขาจริงจัง เช่นเดียวกันแต่ผมเชื่อว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและอยากได้อยู่แล้ว
เคยมีวันที่ไม่ออกกำลังกายบ้างไหม?
อ่ามีครับแต่วันนั้นก็วิ่งเบาๆ คือเหมือนเป็นเป็นการขยับร่างกายดีกว่า ขยับร่างกายเบาๆ
เออเบา
ครับ
ๆ เบา ๆ นี่กี่กิโลคะ
สองชั่วโมง
เบาๆสองสามโลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นก็เรียกว่าเบา ๆ แล้ว
คือเวลาเราออกกำลังกายเรารู้สึกว่ามันช่วยทำให้เราสดชื่น
อืม
และทุกคนก็อยากจะสดชื่นในแต่ละวันถูกไหมเพื่อจะทำกิจกรรมต่างๆ ให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องลุกขึ้นมาออกทุกวันครับ
ใช้คำว่าติด
จริงๆเอาลูกเอาลูกมาออกด้วยมาหรือว่ายังไงเขา
ถ้าวันหยุดเขาเห็นเขาก็ออกด้วยกันหรือเขาก็เห็นอยู่แล้ว คืออย่างน้อยเนี่ยเราเราทำให้เขาเห็นว่าการออกกำลังกายมันเป็นสิ่งหนึ่งของชีวิตประจำวัน ไม่ใช่สิ่งแปลกเพราะเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าตอนเด็กเขามีเวลาเล่น แต่เมื่อเขาโตขึ้นเขารับผิดชอบมากขึ้นเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ห่างตัว แต่ถ้าเขาอยู่กับเราเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่เราควรจะทำในแต่ละวันอยู่แล้วครับ
อืมอย่างนี้สำหรับลูกเราต้องมีโภชนาการเลยไหมแบบว่าต้องยังไง
ในวัยเด็กจริงๆแล้วจะเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็คือทานอาหารมีประโยชน์นั่นแหละครับแต่ว่าในปริมาณที่แตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกันกับการขยับร่างกายนะครับแต่ว่าเอ่อสำหรับลูกก็ตามสไตล์เด็กบางทีเราก็มีให้เขาทานของหวานหรือสิ่งที่เขาอยากทานบ้างครับ
เป็นไงครับ กับช่วงเวลานี้กับการช่วยกันดูแลลูก ต่างคนต่างช่วยกันดูแลลูกเป็นไงบ้างมิกกี้
ก็สบายดีครับก็สนุกดีครับ
อืม <coughs> เป็นไงบ้างเวลาสมมติถามเรื่องไปทริปต่างประเทศมันต้องวางแผนยังไงเพื่อเอาโนล่าเป็นหลักว่าจะไปเที่ยวดิสนีย์ไปเที่ยวนี่ยังไงบ้าง
ก็ที่ผ่านมาก็ก็ลูกเขาอยากไปไหนเขาก็จะมาบอกเราว่าแบบอยากไปเที่ยวดิสนีย์นะอยากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงๆเขา inspiration จากไหนไปถึงว่าเขาดูมาจากไหนว่าเออเขาอยากไปที่นี่นะเพราะมันเป็นต่างประเทศเนี่ย
ก็ยูทูบเปิดยูทูบบางทีเราเห็นยูทูบเราก็ยังอยากไปเลยใช่ไหมดูรีวิวดูอะไรพวกนี้เด็กก็ดูยูทูบแล้วก็
เขาเขาเลือกหลายที่ไหมคะ?
เอ่อเลือกหลายที่ไหมก็เห็นที่ไหนที่มันน่าสนุกแล้วเราผู้ใหญ่เองเราไม่เคยไปเราเฮ้ยเด็กๆบางทีเราไม่มีโอกาสไงเฮ้ยเราก็อยากไปลองดูอะไรอย่างงี้ครับ
อา แสดงว่าต้อง ต้องเลือกจากตัวเราด้วย เราอยากไปด้วย อย่างเงี้ยเหรอ?
อ่าเอาเขาเลือกก่อนแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยน่าสนใจโอเคปลอดภัยทุกอย่างอาแล้วก็ไปครับ
อืมใน part ของพ่อแม่มันมีแบบว่าฉันอยากไปอันนี้มากกว่าหมายถึงว่าฉันอยากไปอันนี้
ใช่ๆ
อา ใน พาร์ต พ่อแม่ต้องคุยกันก่อนไหม?
เหมือนเหมือนว่ามันมันมีสามเสียงไงต้องหาแบบว่าสองเสียงชนะหนึ่งเสียงไว้อย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็เสียงเดียวนะลูกเสียงเดียวเสียงเดียว
<chuckles>
ครับ
คือเอาลูกเป็นหลัก
ครับ
จริง ๆ เรา เรา เรากับเจนนี่ สอง คนเวลามีเหตุการณ์ที่ต้องช่วยกันดูแลลูก เราคุยกัน กันยังไงครับจริง ๆ?
ก็จริงๆอ่าเหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างกับลูกเพราะว่าเราก็เลี้ยงกันมาเองตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้รู้ดีที่สุดครับ
อืมเห็นรู้สึกไงหลายคนยิ้มยิ้มแล้วมีความสุขไปกับหน้าที่ของเราทั้งสอง
คนต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะไร
ครับ ใช่
เออความรู้สึกเราเป็นไงบ้างหลายคนชื่นชมอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ผมเชื่อว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราสนุกกับมันนะครับ มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าการลงทุนระยะยาวกับสิ่ง สิ่งที่เรียกว่าลูก
อ่าฮะ
ครับ
กับเจกับเจนนี่เองมีการพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนเรื่องลูกว่าเอ้ยจะยังไงดีจะวางแผนให้ลูกอะไรยังไงแผนต่างๆในชีวิต
ก็คุยกันปกติใน ใน ในเรื่องที่สำคัญเกี่ยวของ ของลูกอะนะครับ เรื่องการเรียน เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเรื่องโรงเรียนหรือว่าอะไรมีการพูดคุยไหม
เรียนอยู่ครับ อยู่โรงเรียนนะ เรียนมา สอง ปีแล้วครับ
อ่าแล้วดูแลกันยังไงฮะในการสลับกันไปรับลูกหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่ตาม ตามตารางงานครับ
กับเจนนี่เองหลังๆนี้มีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมฮะนอกจากเรื่องลูกแล้วเรื่องอย่างอื่น
ก็ ก็คุยกันปกติครับ
ก็คือไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเออกีดข้องหมองใจกัน
ไม่มีอะไรครับ ก็คุยปกติ
ถามถึงตอนนี้สภาพจิตใจหรือว่าความโอเคของพี่มิกกี้เองเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ผมก็ ผมก็ คือจริง ๆ ผมว่าก็เป็น เป็นอย่างงี้มา มาพักหนึ่งแล้ว หมายถึงแบบว่าผมก็ดูแลลูก
อ่า
ออกกำลังกาย ทำงานเป็นหลักอยู่แล้วครับก็ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้มีอะไร
อ่าเกิดจากการที่หลายๆคนโฟกัสเรื่องชีวิตคู่ของเราสองคนนั่นโน่นนี่เรารู้สึกยังไง
ก็ผมว่าโฟกัสมากกว่าตัวผมเองอีกนะ
อ่า
หมายถึงผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสตรงนี้สักเท่าไรเพราะว่าเราก็มีสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันอยู่แล้วครับ
อืม
สิ่งที่ heal ใจล่ะคะพี่มิกกี้
ไม่ได้ต้องการ heal อะไร เพราะว่าเราก็ ก็อย่างที่บอกอะ เราก็อยู่ของเรามาอยู่แล้ว เราไม่ได้ ไม่ได้ heal อะไร เราก็ออกกำลังกายของเราปกติ
อืม
แล้วก็ดูแลลูก จริง ๆ ก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมก็ออกกำลังกาย ทำงาน ดูแลลูก แค่นั้นเองครับ
อ่า
กับแฟนๆที่ให้กำลังใจครับพี่มิกกี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะ
เอ่อ ก็จริง ๆ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ที่แบบเข้ามาคอมเมนต์ อะไรอย่างงี้ แล้วโดยเฉพาะ เอ่อ ในเรื่องของเวลาเราทำคอนเทนต์สุขภาพเนาะ คนก็เข้ามารู้สึกว่าเวลาเขาบอก เฮ้ย เออ ทำตามบ้าง หรือว่า เฮ้ย มันดูง่ายจังเลย หรือว่าพี่ทำให้หนูรู้สึกลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง อย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกดีใจครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ